ปรัมมรณสูตร ว่าด้วย สัตว์ตายไปแล้วเกิดอีกหรือไม่เกิด สมัยหนึ่ง ท่านพระมหากัสสปะ และท่านพระสารีบุตร อยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสี ครั้งนั้น ท่านพระสารีบุตรออกจากที่เร้นในเวลาเย็น เข้าไปหาท่านพระมหากัสสปะถึงที่อยู่ ครั้นเข้าไปหาแล้ว ได้ปราศัยกับท่านพระมหากัสสปะ ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นท่านพระสารีบุตรนั่งเรียบร้อยแล้ว ได้ถามท่านพระมหากัสสปะว่า
ดูกระท่านกัสสปะ สัตว์เมื่อตายไปแล้วเกิดอีกหรือ
ท่านพระมหากัสสปะได้กล่าวว่า
ข้อนี้ พระผู้มีพระภาค มิได้ทรงพยากรณ์ไว้
สัตว์เมื่อตายไปแล้วไม่เกิดอีกหรือ
แม้ข้อนี้ พระผู้มีพระภาคก็มิได้ทรงพยากรณ์ไว้
สัตว์เมื่อตายไปแล้ว เกิดก็มี ไม่เกิดก็มีหรือ
ข้อนี้ พระผู้มีพระภาคก็มิได้ทรงพยากรณ์ไว้
สัตว์เมื่อตายไปแล้ว เกิดอีกก็หาไม่ได้ ไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้หรือ
แม้ข้อนี้ พระผู้มีพระภาคก็มิได้ทรงพยากรณ์ไว้
เพราะเหตุไรหรือ ข้อที่กล่าวถึงนั้นนั้น พระผู้มีพระภาค จึงมิได้ทรงพยากรณ์ไว้
เพราะข้อนั้นไม่มีประโยชน์ ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับกิเลส เพื่อเข้าไปสงบ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงไม่ได้ทรงพยากรณ์ไว้
ถ้าเช่นนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงพยากรณ์ไว้อย่างไรเล่า
พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ไว้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุเกิดแห่งทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับทุกข์
ก็เพราะเหตุอะไร ข้อนี้ พระผู้มีพระภาคจึงทรงพยากรณ์ไว้
เพราะข้อนั้นมีประโยชน์ เป็นเบื้องต้นแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับกิเลส เพื่อเข้าไปสงบ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงพยากรณ์ไว้
จบ ปรัมมรณสูตร